วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย นายยิ่งยศ อ่ำประไพ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งในขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนต่ำกว่าถนนพระพันวษา หนึ่ง เซนติเมตร เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเร่งระดมสูบน้ำอย่างเต็มกำลัง เพื่อป้องกันน้ำท่วมในขณะนี้ พร้อมทั้งได้มอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งอุดท่อระบายน้ำทุกจุด ตีแนวกระสอบทรายเพิ่ม เทศบาลได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั้งหมดจำนวน ยี่สิบหก เครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำออกอย่างเต็มกำลัง ยังคงให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เนื่องจากประเทศไทยมีมรสุมเข้า และจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นในพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก หากต้องการกระสอบทราย สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่งานป้องกัน จะได้รับบ้านละ ยี่สิบ ใบ หากต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้โดยตรงที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โทร หนึ่งเก้าเก้า หรือ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 หรือติดต่อได้โดยตรงที่ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ หก เก้า สาม